เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง k.k.Diy นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Slendrina part ที่ 4 นั่นเองนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือโรงนานั่นเองวันนี้เราก็แน่นอนครับเราจะมาหาอะไหล่มาซ่อมรถกันนะครับเราก็จะออกไปจากป่าบ้าหลังนี้เลยนะฮะป่าบ้าแห่งนี้เลยอะ นู่นมีของแล้วครับ1 2 3 4แล้วนั่นข้างหน้ามีอีกครับมันจะ easy มากเลยนะแต่ตอนนี้เป็นด่านที่โคตรยากเลยนะบอกให้เป็นด่านนี้มันมีให้เลือกอยู่3อันเนี่ย มันจะมีด่านง่ายปานกลางแล้วก็ยากส่วนตัวนี้ผมเลือกเป็นด่านยากเลยนะครับผมเพราะว่า มันชินแล้วกับ Slendrina ตอนนี้เขายังไม่มาหรอกนี่คือแบตเตอรี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ย มันดูด อ้าว โอ้ได้แล้วโอ้ย มันดูดครับมันดูด Slendrina มันดูดหน้าเราสะบัดเลยอะ แต่มันก็จะเดินหายากนิดหนึ่งแหละครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีทั้งต้นไม้มีอะไรเงี้ย เราก็แค่เดินส่องได้ยินเสียงกบปะ มีเสียงกบด้วยครับที่นี่น่าจะเป็นสวนมัน นี่เป็นที่ที่เรามาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ใช่ปะ เป็นที่ที่เรามานี่หว่า เออเป็นที่ที่เรามาจริงๆด้วย โอ้ย เฮ้ย มีกองหินอยู่ตรงนี้ด้วย กองหินน่าจะมีของนะเนี่ย หินเน่าๆเฉยๆครับโอ้ยไม่มีอะไรครับหินเน่า หินเน่าๆเฉยๆ นี่ถ้ามีหมาหอนด้วยนี่ดีมากเลยนะเนี่ย ข้างนอกนั้นเป็นไอ้นี้แล้วเป็นเนินแล้วครับเป็นเนินดินแล้ว ผมจะต้องเดินไปหากอไม้ กอไม้เยอะๆพวกนี้มันอาจจะมีดีก็ได้นะ เฮ้ยอ๋อตรงนี้คือรถเรา เราต้องมุด ผ่าป่าไปเลยครับฉีกป่าเลยครับ ฉีกป่าเลยนะเนี่ย ผมจำได้นะว่ามันจะมีเหมือนกับ บ้านหลังหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วมันก็จะมีอะไรชิ้นหนึ่ง ที่มันห้อยอยู่บนต้นไม้แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยวะ เฮ้ย วันนี้ก็จะลงให้หมดทั้ง 3-4 EP นี้เลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรแดงๆวะนั่น โอ้ย อย่าโผล่มาอ้าปากใส่ มันเน่ามากเลยอ่ะ โอ้ย มึงดูดหน้ากูเลยเหรอ อย่าดูดหน้ากัน เอ้ย ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะจ๊ะ นี่คืออะไรวะน้ำมันนะครับ ผมเจอน้ำมันแล้วเหลือพวงมาลัย ปึ๊บ มีอะไรอีก เดินหาเรื่อยๆนั่นแหละ กองหินตรงนี้มันคุ้นๆจังเลยวะ หมดที่ให้เดินแล้วมั้งเนี่ย ก็ต้องเดินหาของระยะไกลๆ โอ้ย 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 บ้าเอ้ย คนดูจะบอกว่าโอ้ยพี่ ผมเวียนหัวจังเลยอ่ะ ใช่ไหม เวียนหัวไหม มันก็ต้องเวียนอยู่แล้วแหละ เราต้องหลบหน้าผี เดี๋ยวนะ ตอนนี้ยังไม่เคยมานี่หว่า หรือเปล่า ไม่คุ้นชินเอาซะเลยนะฮะ เปิดไฟในรถโคตรร้อนเลย ปิดไฟดีกว่า เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้เรามาแล้วครับ ยังไงล่ะทีนี้ ไปไหนได้ล่ะ ข้างหน้านู้น ข้างหน้านู้นแน่ๆแหละ ลองเดินไปที่ที่เราไม่คาดคิดที่เราจะไปดูครับ มันเผื่อมีของ เนี่ยไอ้เนินพวกเนี้ยเราออกไปไม่ได้แล้วใช่ไหม มันออกไปไม่ได้ครับ มันบังคับแค่นี้ สุดป่านี่จะมีอะไรบ้างวะเนี่ย ที่นี่มันเป็นเหมือนกับสวนมันนี่แหละ ดูดิเขาเกรดดินไว้แล้วด้วย เขาไถดินไว้แล้ว เขาไถดินไว้แล้ว พร้อมปลูกแล้ว ให้ตายเถอะ ตอนนี้ผมต้องหาของแล้ว มันเหลืออีกแค่3ชิ้น ซึ่งมันจะหายากกว่าทุก ด่านที่ผมเล่นมา แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรเลยนะ ผมได้3ชิ้นแล้ว เวลาผ่านไป5นาทีแล้ว ยังไม่ได้ของเลยอ่ะ เฮ้ย โผล่ มันโผล่ตลอดเลยนะ Slendrina เนี่ย เฮ้ย นี่อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย มาเดินมาเจออย่างนี้ตั้งแต่แรก เพราะว่าอยู่ทางเข้ามันอยู่ไหนก่อน ทางเข้าอยู่ไหนก่อนครับ เอ้ย ทำไมอะ ซ่อนผัวไว้ในนี้ใช่ไหม ถึงไม่อยากให้เข้าไป โอ้ย อย่าสิ ไม่เอาสิ ขอนะครับ ขอเข้ามานะครับ ที่นี่มันเหมือนกับเป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง เขาพยายามจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย น่าจะมีของแหละไม่มีก็บ้าแล้วใหญ่ขนาดนี้ มันมีทุกซอกทุกโวยทุกซอกทุกมุมที่นี่มันต้องมีของอ้าว โอ้ยยังไม่หมดครับยังไม่สุด มันทำให้เหมือนกับเป็นเขาวงกตนี่ไงเห็นไหม หรือว่าทางเข้าโอ้ย มีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ มันน่าจะมีของอยู่ในนี้นู่นไงล้อรถมันอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ ได้4แล้วครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ต้องวนออกไปจากที่นี่ด้วยนะ วนออกไปจากที่นี่แล้วมันก็ต้องเดินไกลอีกเหมือนเดินทางไกลงั้นแหละตอนนี้6นาที4ธันยานะครับท่านผู้ชม6นาที4ธันยาแล้วนะผมต้องทยอยตัดนะเนี่ยทยอยตัดคลิปลง แต่ละคลิปแต่วันนี้จะลงยาวๆเลยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมก็จะ cast เกมอีกไง cast เกมแบบเห็นหน้าตากัน โอ้ยชินแล้วมันไม่กลัวแล้วเนี่ยมันชินอ่ะมันชินอ่ะ ขอแบบใหม่ๆบ้างได้ไหมอาทิเช่นกระโดดงับคออะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละ ทีนี้เรายังไม่มาเนาะ แต่เราก็ต้องเดินดูก่อนนะเพราะว่ามันน่าจะมีบางที่ที่ สะดุดตากรรมการครับ นู่นว่าแล้วไงพวงมาลัยมันต้องห้อยไว้ มันต้องห้อยพวงมาลัยไว้ ตรงไหนอีกตรงนี้ไม่มีแล้วไปดูฝั่งนู้นปะ สุดท้ายแล้วโอ้ย สุดท้ายแล้วเหลือชิ้นส่วนสุดท้ายเราจะกลับบ้าน แต่ว่าเจอชิ้นส่วนสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะกลับได้ปุ๊บเลยนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ารถเราจอดไว้ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ ไม่มี โอ้ยโดนดูดระยะไกลเลยครับ Slendrina จะชอบดูดจังเลยวะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีของเลยว่ะเหลืออะไรวะกุญแจรถมั้ง ขอละเหลืออันสุดท้ายเองอะ หมดแล้วเหรอแถวเนี้ย เฮ้ยห้องน้ำ อ้าวอุตส่าห์เห็นห้องน้ำนี่ มันต้องอยู่ในห้องน้ำนี่ ต้องอยู่ในห้องน้ำนี่แน่ๆแหละ มันต้องอยู่ในห้องน้ำ ขอเอาประทางเข้ามาอยู่ไหนวะนี่ไงทางเข้า น่าจะมีเอ้ยบ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ กลับบ้านกันเถอะท่านผู้ชม เรามานานแล้วแม่ตาม อยู่ไหนนะรถอยู่ไหน <laughs> แล้วรถเราจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย รถอยู่ไหนของที่วะเนี่ย เราเดินมาจากฝั่งนี้แสดงว่ารถก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหมด้วยสัญชาตญาณของ คนหลงหลงลืมลืม เรามาเจอห้องน้ำนี้แล้วก่อนหน้านั้นแสดงว่า ทางออกละมันอยู่ข้างหน้านั่น เราก็แค่ต้องกลับไปหารถที่เดิม ตรงนั้นไม่ดีเลยวะ หรือว่ารถอยู่นี่วะ เฮ้ย ไม่กล้าครับ อยากกลับไปทางนี้ แต่ถ้าไปทางนี้แล้วไม่เจอรถทำไงดี เราต้องรีบออกไปจากที่นี้ แล้ว Slendrina เนี่ย รู้ว่าเราชนะแล้ว รู้ว่าเราได้ของหมดแล้ว แกก็จะโผล่ใส่หน้าเราบ่อยๆนะ ตัวนี้เป็นเนินครับ พยายามเดินชิดเนินไว้ ผมว่าทางออกมันอยู่ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกล น่าจะมีปุ่มที่แบบกดวิ่งบ้างนะ ถ้ากดวิ่งได้นี่โคตรดีเลยครับ มันเร็วไง วิ่งป่าลาดเลยอะไรเงี้ย มันน่าจะมีแบบปุ่มกดแล้ว เอ้ย แล้ว Slendrina มันวิ่งตามอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นเหมือนกับ ไอ้นี่อารัมภบทก็ได้ หลอนๆ หารถไม่เจอแล้วเว้ย มันรถก็จอดแอบกับพวกนี่แหละครับ แอบกับพวกเนินอะไรเงี้ย เพราะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแค่นั้นเอง แต่ว่ามันมืด ถ้ามันเช้าหรือสว่างเราก็จะเจอไง ส่วนมากเกม Granny เนี่ยเราไม่เคยเจอเกมที่แบบแนวตอนเช้าบ้างเนาะ มีแต่กลางคืนเลย เพราะว่ามันให้ได้บรรยากาศผีใช่ไหมแต่ว่าอยากให้มีแบบ ตอนกลางวันบ้างอะไรเงี้ย นู่นไงผมเจอรถแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ยาวมากเลยนะ เฮ้ยรถ หายไปซี่หนึ่งเลยวะโอ้ยไม่ใช่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมมาเป็นว่านะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นี่นะครับ ผมเป็นไงกันบ้างนะฮะก็ผ่านมา 4 EP แล้วนะครับผมก็ EP นี้เป็น EP สุดท้ายนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ